นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Think Again: The Power of Knowing What You Don't Know ของ Adam Grant หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มที่ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่ดีที่สุดในปีนี้และที่สำคัญที่สุดก็คือหนังสือเล่มนี้ทำให้ผมคิดได้ว่าการที่เราคิดทวนสองรอบหรือที่เรียกว่าคิดอีกรอบนึงเนี่ยมันมีความสำคัญชะไหนหากว่าเราไม่มีการคิดทวนสองรอบคุณก็จะไม่มีวันที่จะเข้าใจความเป็นจริงได้เลยว่านี่คือโอกาสอันสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณที่คุณจะตัดสินใจที่คุณจะรอคอยและก็เรียนรู้กับมันไปว่าชีวิตนั้นมีทางเลือกให้กับคุณเสมอ อย่าเพิกเฉยการตัดสินใจของชีวิตไปเพราะนั่นคืออนาคตของคุณผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการคิดอีกรอบหนึ่งมันคือการสอบทานตัวเองอย่างแท้จริงซึ่งสิ่งนี้จำเป็นสำหรับคนในยุคสมัยนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเปิดเรื่องมาเขาก็เกริ่นในเรื่องของนักดับเพลิงคนหนึ่งที่ทำการกู้ภัยต่างๆนานาเพราะมันเป็นไฟป่าแน่นอนว่าการกู้ภัยจึงยากมากๆเหตุการณ์ก็ได้เลวร้ายลงจนทำให้นักดับเพลิงคนนี้ได้ครุ่นคิดและก็ตัดสินใจอย่างเฉียบขาดและเด็ดขาดก็คือการถอดเครื่องป้องกันภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุดนิรภัยหรือว่าหมวกนิรภัยต่างๆเขาก็จึงได้วิ่งออกไปเพื่อเอาตัวรอดเข้าไปในป่าลึกแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเขารอดอยู่คนเดียวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โด่งดังมากในข่าวภัยธรรมชาติหรือไฟไหม้ป่านั่นเองผมจึงมีความคิดบางอย่างเกิดขึ้นณเวลาที่อ่านเรื่องเรื่องนี้ผมกลับมองว่าการคิดทวนสองรอบเนี่ยมันไม่ได้เป็นการช่วยให้เราประสบความสำเร็จอย่างเดียวแต่มันกลับช่วยให้เรารอดพ้นจากปัญหาหรือภัยอันตรายต่างๆอย่างบุดหวิดเลยซึ่งแน่นอนว่าเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างเพียงแต่เรารู้แค่ตอนนี้ว่าเราควรตัดสินใจยังไงณวันนี้เลยเหตุผลที่เขาวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อจะไปหลบไฟไหม้ป่าเนี่ยก็เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขาไม่น่ารอดถ้าเกิดสมมติเขายังสวมใส่ชุดนิรภัยและก็หมวกนิรภัยอยู่มันมีน้ำหนักที่เยอะพอสมควรเพราะน้ำหนักที่เยอะในการวิ่งอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจึงเป็นไปไม่ได้คนเขียนจึงตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราสอนกันมาตลอดว่าคนที่จะเป็นนักกู้ภัยเนี่ยจำเป็นจะต้องมีหมวกนิรภัยมีชุดนิรภัยและมีเครื่องมือต่างๆมากมายเพื่อกู้ชีวิตคนอื่นและก็ตัวเองไปพร้อมๆกันแต่ทำไมก็ถึงคิดนอกกรอบเขาพยายามคิดว่าเออจะรอดยังไงกับสถานการณ์ดังกล่าวแน่นอนว่าการคิดทวนสองรอบมันหมายถึงว่าเราจะต้องคิดอะไรที่มันแตกต่างและคิดเป็นเหตุเป็นผลจริงๆณเวลาที่เราเจอสถานการณ์คับขันเนี่ยแน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่ได้คุ้นเคยกันมากแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่สามารถรับมือกับเหตุการณ์นี้ได้เท่าเทียมกันอย่างแน่นอนนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงคิดทวนสองรอบแล้วมันมีผลดีอย่างไรการอดทนอดกลั้นต่อสภาวะต่างๆรอบตัวของเราทำให้เราสามารถคิดทวนสองรอบได้หากเราขาดการอดทนแล้วไซ เราจะทำตามอารมณ์ไปโดยปริยาย นี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะมีคำว่าอดทนอดกลั้น มันคือการที่เราอยู่ณตรงนี้ไม่ไปไหน เราพยายามอดทนให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ เราพยายามเพิ่มขีดจำกัดในการอดทนตลอดเวลา เรารู้ชัดว่านี่คือความมุ่งมั่นที่สุดในชีวิตของเราเอง เรารู้ว่าทางนี้เป็นทางดีที่เราจะเดินไป เราปิดประตูให้กับความล้มเหลว ในความหมายก็คือในการถอยหลังกลับ เรารู้ชัดว่าความล้มเหลวเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เราจึงอดทนอย่างยิ่ง แล้วก็มุ่งมั่นอย่างยิ่งยวด นี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรามีกระบวนการความคิดที่ดียิ่งขึ้น ในการให้เรามีความคิดที่ถูกต้องเนี่ยเราจำเป็นจะต้องคิดผ่านกระบวนการเหตุและผล คิดผ่านในสิ่งที่เราต้องรู้ว่าอะไรจริงไม่จริง นี่คือเหตุผลที่สำคัญไม่แพ้ไปกับการใช้เหตุผลอื่นเลย ทฤษฎีบางอย่างมาบอกเราอย่างเถรตรง หากว่าการที่เรารับฟังเรื่องราวเพียงสักแต่ว่าฟัง แล้วหลังจากนั้นเรานำไปหาข้อมูลส่วนต่อขยาย จะทำให้เรามีปัญญามากยิ่งขึ้น ทฤษฎีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีต้มกบ หรือว่าทฤษฎีที่ทำให้เรามีความเชื่อต่างๆ แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเข้าใจเป็นทฤษฎี นั่นคือทฤษฎี หน้าที่ของเราคือนำทฤษฎีนั้นไปปฏิบัติ แต่ละคนนั้นจะต้องมีผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกัน ทฤษฎีนั้นจึงจะอนุมัติหรือ approve นั่นเอง การที่เราเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ทฤษฎีต้มกบเนี่ย ทุกคนจะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำกบไว้ต้มในน้ำเดือด แน่นอนว่าเราอย่าเพิ่งให้มันเดือดก่อน เรากบใส่ในหม้อที่มีอุณหภูมิน้ำที่ปกติ หลังจากนั้นเราค่อยๆเพิ่มไฟ แน่นอนกบก็จะคุ้นชินกับอุณหภูมิแล้วก็ตายลงไป แต่คนเขียนได้กล่าวไว้ว่าเขาได้ทดสอบจริงๆแล้ว สุดท้ายกบก็กระโดดมาอยู่ดี ในณอุณหภูมิที่มันทนไม่ไหว สิ่งนี้ผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นทฤษฎีที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง เพราะผมเองไม่ได้มีเวลาทดสอบสิ่งเหล่านี้ แต่ผมก็ไม่ได้เชื่อใคร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงทุกๆทฤษฎีที่ผมได้ศึกษามาก็เช่นกัน ผมไม่ได้ปักใจเชื่อ การสักแต่ว่าฟัง สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่ารู้สึก สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรามีพื้นที่ในการสอบทานความคิดได้มากมายมหาศาล เราจะเชื่อโดยการขาดการไตร่ตรองเป็นไปไม่ได้ หากเราซื้อหนังสือสัก สองถึงสามร้อย บาท แล้วเราบอกว่าหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตเรา ผมอยากจะบอกว่าให้ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งปักใจเชื่ออะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างคุณต้องนำไปปฏิบัติใช้เท่านั้น คุณจึงจะตอบอย่างเถรตรงได้เลยว่านี่คือทฤษฎีที่เหมาะกับคุณ มนุษย์เรามี เจ็ดพัน ล้านกว่าคน เรามีทฤษฎีไม่น้อยไปกว่า หนึ่งแสน ทฤษฎี แต่ละคนนั้นจะไม่ได้ใช้ทฤษฎีทั้งหมดในสิ่งที่มีอยู่บนโลกใบนี้ให้เข้ากับทุกๆคนบนโลก เราต่างคนต่างต้องหาทฤษฎีที่ตรงกันกับเรา โดยการสอบทานทฤษฎีนั้น ด้วยการนำไปปฏิบัติใช้กับตัวเราเอง กับการถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีเวลาในการนำไปปฏิบัติใช้ คุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสกับมันมาก คุณจงสังเกตค่อยๆเรียนรู้กับมัน ดูกลุ่มตัวอย่าง พยายามนึกภาพให้ออกว่า เอ๊ะ ในทฤษฎีเนี้ยมันสามารถที่จะเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเกิดสมมุติเราพยายามเสาะแสวงหามัน อาจจะไม่ต้องลองทฤษฎีนั้นทั้งหมดให้มันสมบูรณ์แบบ เราจะลองสัก สิบ ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะรู้ได้ว่านี่มันเหมาะกับเราหรือเปล่า เหมือนกับประมาณว่าอาหารเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกินทั้งหมดจานเราถึงจะรู้ว่ามันอร่อย เราแค่กำลังชิมมัน เราก็จะรู้ว่านี่คืออร่อยหรือไม่อร่อย เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เมื่อเจอสถานการณ์คับขัน แน่นอนว่าเราจะไม่สามารถใช้สมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเราเป็นคนที่ชอบคิดทวนสองรอบ การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า จะช่วยให้เราผ่านพ้นปัญหาไปได้โดยง่าย เหตุผลที่เราควรคิดทวนสองรอบ ก็เพราะว่าเราจะได้มีกระบวนการความคิดที่ถูกต้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อมโยง เหตุผล การคิดทวนสองรอบ และก็ความเป็นจริงเข้าด้วยกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเราจะมองเห็นภาพความเป็นจริงอย่างชัดเจน หลายคนที่มีอารมณ์ร่วมกับสถานการณ์ต่างๆ ร่วมกับการตัดสินใจทุกๆครั้ง คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังถูกเบื้องหลังความรู้สึกมาบงการความคิดของคุณ บางคนขาดสติจนถึงขั้นพูดออกมาโดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดอะไรออกมา แล้วพอเราบอกว่าคุณพูดคำนี้ออกมาได้ยังไง เจ้าตัวก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนี้ เขาไม่ได้เจตนาพูดแบบนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการฟังไม่ขึ้นอย่างมาก ก็เพียงเพราะว่าเราพูดคำคำนั้นออกมา เราจะบอกได้ยังไงว่าเราไม่ได้ตั้งใจ คุณพูดคำคำหนึ่งมากกว่าสิบครั้ง นั่นคือความตั้งใจโดยที่คุณไม่รู้ตัว ทุกๆอย่างสมองทำงานเป็นอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าคุณจะทำอะไรก็ได้หรือคิดอะไรก็ได้ ตามสิ่งที่คุณฝึกฝนในแต่ละวัน ถ้าเกิดสมมติคุณเน้นคิดทวนสองรอบ ชีวิตคุณก็จะมีเหตุผลตามความเป็นจริง นั่นจึงจะแปลว่าคุณเป็นคนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในความเป็นจริงได้อย่างแนบสนิท คุณสามารถซิงค์ตัวเองกับความคิดเนี่ยเข้ากับความเป็นจริงได้มาก นั่นจึงจะเป็นทางออกของปัญหาว่าคุณเป็นคนแก้ปัญหาได้เก่ง และที่สำคัญกว่านั้นคุณจะเป็นคนที่สามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จงเป็นคนที่ระมัดระวังความคิดและระมัดระวังคำพูดเอาไว้ให้ดีๆ เพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เราอยู่กับมันตลอดเวลา นั่นคือความคิดของเราเอง สุดท้ายนี้ส่วนที่สำคัญของการพัฒนาความคิดคือหลักการใช้เหตุและผล รวมถึงการจำลองสถานการณ์ก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งทักษะนี้จำเป็นจะต้องใช้เวลาฝึกฝนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการคาดการณ์เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ผมเชื่อว่าทุกคนที่มีทักษะของการคิดทวนสองรอบเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้ skill นี้ติดตัวกลับมาก็คือการที่คุณจำลองสถานการณ์ได้ก่อน การที่คุณมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะว่าคุณสามารถที่จะพิจิตรหรือทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ เรื่องนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ส่วนตัวผมแล้วผมก็คิดและวางแผนก่อนที่จะเกิดขึ้น ก่อนที่ผมจะตัดสินใจต่างๆ ว่าถ้าเกิดสมมุติผมตัดสินใจแบบนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงต่อไป นั่นจึงเป็นทักษะที่จำเป็นในยุคสมัยนี้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่รู้ว่าการตัดสินใจของเรามันจะมีผลลัพธ์ยังไง เราจะไม่รู้เลยว่าเราควรจะเลือกเดินทางไหน เพราะทุกทางนั้นสำคัญไปหมด โลกณปัจจุบันนี้มีข้อมูลมากมาย มีชุดความรู้เต็มไปหมด เราจะใช้เวลาอันสั้นสอบทานมันได้อย่างไรว่าทฤษฎีนี้หลักสูตรนี้วิธีการนี้เหมาะกับเรา ผมจะไม่บอกว่าทฤษฎีไหนผิดหรือถูก แต่ผมจะบอกว่ามันจะมีทฤษฎีบางทฤษฎีเท่านั้นที่จะเหมาะสมกับเรา นั่นแหละจึงจะเป็นทางออกของชีวิตเรา ว่าเราควรจะตัดสินใจยังไง ตราบใดที่คุณยังไม่สามารถเรียนรู้เรื่องทฤษฎีแต่ละทฤษฎีที่จะเข้ากับคุณได้ ตราบนั้นคุณจะไม่รู้ว่าคุณควรจะใช้ชีวิตอย่างไร ให้เหมาะสมกับบริบทต่างๆ เพราะนั่นจะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คุณตัดสินใจเลือกเดินในทางที่ถูกหรือผิด และผมหวังว่าการที่คุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้ หรือการคิดทวนสองรอบโดยปกติเป็นนิสัยเนี่ยจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ